สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวกีฬานะครับ ไทยสะเทือนเอเชียไทยกวาดอีกหกเหรียญทองรวดนะครับในศึกเอเชียนเกมสองพันยี่สิบสองที่ประเทศจีนเพียงสามวันเท่านั้นนะครับไทยของเราประงาดคว้าเหรียญทองรวดเลยนะฮะหกเหรียญทองได้สร้างผลงานกระหึ่มเอเชียในการแข่งขันเอเชียนเกมสองพันยี่สิบสองที่เมืองหางโจวประเทศจีนโดยตอนนี้กวาดไปแล้วหกเหรียญทองสามวันติดต่อกันโดยเหรียญทองล่าสุดนะครับเป็นของทีดีเคนธีรเดชทรงสายสกุลโดยคว้าเหรียญทองกีฬา e-sport หรือว่าเกม e-sport เอฟ ซี ออนไลน์ในศึกเอเชียนเกมสองพันยี่สิบสองที่เมืองหางโจวประเทศจีนไปครอบครองอย่างยิ่งใหญ่นะครับซึ่งเป็นเหรียญทองแรกในประวัติศาสตร์ของทัพ e-sport ไทยที่ทำได้บนเวทีเอเชียนเกมโดยห้าเหรียญทองก่อนหน้านั้นของทัพนักกีฬาไทยเริ่มจากน้องเทนนิสพานิพัฒน์วงศ์พัฒนกิจเทควันโดสาวทีมชาติไทยโดยสร้างผลงานกระหึ่มเอเชียโค่นเจ้าภาพจีนคว้าเหรียญทองครั้งประวัติศาสตร์และเป็นเหรียญทองแรกของเอเชียนเกมสองพันยี่สิบสองในครั้งนี้ ต่อด้วยการแข่งขันเรือใบประเภท ไอ แอล ซี เอ สี่ ทีมชายจากหม่อมหลวงเวคา พานุพันธ์นักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยดีกรีแชมป์โลกในวัยเพียงแค่สิบหกปี โดยลงทำการแข่งขันครบสิบสองเรสโดยมีแต้มเสียไปเพียงแค่สิบสามคะแนนจบอันดับที่หนึ่งคว้าเหรียญทองไปครอบครอง ต่อด้วยการแข่งขันเรือใบประเภท ไอ แอล ซี เอ สี่ หญิงณภัสสรขุนบุญจันทร์นักเรือใบสาวทีมชาติไทยแล่นเรือใบจบสิบสองเรสทำแต้มเสียสิบหกแต้มจบอันดับที่หนึ่งของรายการคว้าเหรียญทองไปครอบครอง ตามมาด้วยวินเซิร์ฟประเภท อาร์ เอส เอ็กซ์ ดาวสิริพรแก้วดวงงามนักวินเซิร์ฟสาวไทยโชว์ฟอร์มสุดโหดเข้าวินเป็นอันดับที่หนึ่งในสองเรสสุดท้ายแซงเบียดชนะนักกีฬาจากฮ่องกงไปแบบสุดเดือดทำคะแนนรวมจบอันดับที่หนึ่งคว้าเหรียญทองที่สามในวันเดียวของไทยเท่านั้นไม่พอนะครับเจ้ายูนบัลลังก์ทัพทีมแดงจอมเตะในวัยสิบแปดปีดีกรีรองแชมป์โลกปีล่าสุดลงแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเทควันโดชายรุ่นหกสิบสามกิโลกรัมชิงจังหวะเตะทำแต้มใส่คู่แข่งยอดเทควันโดจากอิหร่านก่อนที่จะเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์ยกคว้าเหรียญทองไปครองเป็นเหรียญที่สี่ของไทยในวันเดียว ไม่ธรรมดาแข้งสาวทีมชาติไทยในวัยแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีตกลงเตรียมบินไปค้าแข้งอาชีพที่ญี่ปุ่นนะครับถือว่าเป็นข่าวดีแข้งหญิงทีมชาติไทยนะครับวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังจะได้ไปลุยต่างแดนอีกราย วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับทางเอเชียฟุตบอลเพจรายงานข่าวฟุตบอลในย่านภูมิภาคอาเซียนได้รายงานมาว่าไมนาวีเซนไดทีมดังใน ดับเบิลยู อี ลีกญี่ปุ่นหรือลีกสูงสุดของฟุตบอลหญิงญี่ปุ่นชัชวาลรอดทองนะครับกองกลางหญิงดีกรีทีมชาติไทยจะได้ย้ายไปร่วมทีมลีกสูงสุดของญี่ปุ่นในซีซั่นใหม่นี้ไมนาวีเซนไดนะครับทีมอันดับที่สี่ของลีกในซีซั่นที่ผ่านมาและยังเคยเป็นแชมป์ลีกในปี สองพันสิบสอง อีกด้วยในขณะที่ชัชวาลรอดทองในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นมีชื่อในชุด ยี่สิบแปด คนมาแข่งขันในเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่จะถูกตัดตัวในรอบ ยี่สิบสอง คนสุดท้ายซึ่งถือเป็นนักเตะกองกลางดีกรีทีมชาติไทยชุดปัจจุบันอีกด้วย ยินดีด้วยนะครับไปสู่ลีกของญี่ปุ่นนะฮะ